ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นกล้วยเน่า ฝันเห็นกล้วยเน่าแปลว่าอะไร จะตีว่ายังไงดีนี่ คือเอ๋มองจากภาพไพ่ดูแล้วเนี่ย เหมือนกับว่า คุณกำลังจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมาย เกี่ยวกับเอกสารสัญญา เหมือนคุณน่ะจะต้อง ปรึกษาหารือกับเพื่อนสาวอ่ะ อาจจะมีการปรึกษากันน่ะ เกี่ยวกับการวางแผนงานน่ะ คุณจะมีไอเดียบรรเจิดนะ เหมือนคุณน่ะ ตัวคุณน่ะจะมีไอเดียดีๆ จะได้รับไอเดียดีๆมาระหว่างการเดินทางอ่ะ เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ขับรถพ่วง แล้วก็เหมือนจะมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง คุณจะมีชื่อเสียงนะ คุณจะมีชื่อเสียงในสายงาน ควรจะไปทำบุญน่ะ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร อันนี้ ประตูที่โดนล็อก ไม่ได้ล็อกธรรมดานะ ล่ามโซ่เลย ดูขยายหน่อย คุณควรจะเก็บตัวอยู่กับบ้านทำงานน่ะ ควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านทำงานน่ะ อาจจะดี มันอาจจะดีกว่าการที่ ออกไปทำงานนอกบ้าน ซึ่งมันก็เสี่ยงติดเชื้อโรค คุณควรจะเลือกคบเพื่อนนะ คุณควรจะปิดประตูอ่ะ เมื่อเจอกับคนที่มาไม่ดี คุณมีไม้กายสิทธิ์ เนี่ยไม้วิเศษของพ่อมด คุณมีไม้วิเศษอยู่ในมือ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ ฝันเห็นกล้วยเน่าเนี่ย เอ๋มองว่า มันจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับข้อกฎหมาย การหาคำตอบเกี่ยวกับ คือคุณ อาจจะกำลังวางแผนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ว่าจะต้องใช้สมองค่อนข้างเยอะ ฝันเห็นกล้วยเน่าอ่ะหลังจากเนี้ย คุณมีดวงเกี่ยวกับ การเตรียมตัวสอบ การเก็บตัวอ่านหนังสืออ่ะไพ่มันขึ้นเหมือนกับว่าเนี่ย ผู้ชายคนนี้เก็บตัวอยู่ในบ้านอ่ะ เขาเก็บตัวอยู่ในบ้านอ่านหนังสือมันเป็นไพ่สี่ถ้วยก็จริงนะ แต่ดูเหมือนเขาอ่ะเก็บตัวอ่านหนังสืออ่ะ เพราะว่าเขาต้องการจะทำบางอย่าง แล้วเขาก็ ปิดบ้านไม่ให้ใครเข้าอ่ะ ฝันเห็นกล้วยเน่าเนี่ยเหมือนกับว่าคุณอ่ะเป็นคนที่แบบ ชอบเก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนชอบเก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้าน เพื่อทำงานอ่านหนังสือ มาดูเลขนำโชคนะ เลข2 2แล้วก็ได้ไพ่พระสังฆราช แล้วก็ได้ไพ่เดท ให้เล่นเลขประมาณ2 9 2 0 2 9 2 0ค่ะ ท่านใดที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะ